ดวงการเงินของชาวราศีกุมในเดือนเมษายนจะเป็นอย่างไร สวัสดีครับผมเต้พลังใจจากช่องพลังใจดูดวงนะครับในช่วงเมษายนนี้เป็นพลังงานแห่งความกตัญญูนะดังนั้นเนี่ยในช่วงเดือนเมษากลับหาพ่อหาแม่ญาติพี่น้องของเราเพื่อเสริมสร้างความสุขเสริมสร้างพลังใจก็ย่อมเป็นสิ่งที่ดีอยู่ด้วยเช่นกันนะครับและที่พลาดไม่ได้เลยนะครับในคลิปนี้คลิปการเงินนะครับเราก็จะมีไพ่น้องใหม่นะครับสองชุดเลยนะครับอย่างที่เห็นอย่างโดดเด่นนะครับด้านหลังที่เป็นรอยพระพุทธบาทนะครับเป็นไพ่สิทธิกริยะนะครับจะเป็นไพ่ที่มีความหมายเกี่ยวกับเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์การสื่อเรื่องของพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์การสื่อในเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับเป็นการที่เรามาเสริมในเรื่องของพลังงานนะครับจะดูคู่กับไพ่ยานโลกนะและไพ่เล็กๆน่ารักน่ารักนะครับก็จะเป็นไพ่พักใจซึ่งทางทีมงานคุณเต้พลังใจและรวมถึงคุณเต้พลังใจด้วยนะร่วมกันสร้างไพ่พักใจนี้ขึ้นมานะครับเพื่อจะเสริมพลังงานในเรื่องของการกระทำต่างๆได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นในคลิปเดือนเมษายนนี้นะครับเราก็จะมาดูในเรื่องของการเงินนะครับว่าเงินช่วงนี้เราจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วโชคลาภของเราหรือโชคของเราเนี่ยจะโดดเด่นไปทางด้านไหนนะครับสิ่งที่เราควรที่ต้องระวังในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินโชคลาภต้องระวังเรื่องอะไรนะ และสำคัญเลยนะครับเลขมงคลนะเลขมงคล Lucky Number จะเป็นเลขอะไรเสริมดวงในเลขตัวไหนและจะเสริมเราได้อย่างไรมาดูกันเลยดีกว่าครับการเงินของชาวราศีกุมจะเป็นอย่างไรเดือนเมษายนนี้นะครับเรามาดูในเรื่องของอดีตเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับในเรื่องสิ่งที่ผ่านมาในเรื่องของอดีตไพ่ขึ้นว่ามีคนมาช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนะครับในเรื่องของช่องทางต่างๆมันก็จะเริ่มที่จะค่อยๆขยับขยายค่อยๆดียิ่งขึ้นในเรื่องของการเงินในเรื่องของการปรับในเรื่องของการเงินต่างๆค่อยๆเป็นค่อยไปนะในเรื่องของสิ่งที่เป็นปัจจุบันไพ่คือว่าปัญหาเริ่มมามากยิ่งขึ้นนะจากสิ่งที่มีคนมาช่วยเหลือให้มันดีขึ้นเนี่ยมันกลับตาลปัตรบางอย่างที่เราต้องทำด้วยตัวเองแล้วก็จัดการต้องมีความเข้มแข็งนะครับบางทีการได้มีคนช่วยเหลือมันก็ดีนะแต่บางทีเราทำอะไรบางอย่างได้ด้วยตัวเองเนี่ยมันก็จะดีกว่านะครับ อนาคตไพ่ขึ้นว่าสิ่งที่มันบังเกิดขึ้นไพ่ขึ้นเป็นสิ่งที่มันแก้ยังไม่ได้ยังไม่หมดเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นภาระค่อนข้างจะบังเกิดหลายๆอย่างที่เราต้องค่อยๆเข้มแข็งแล้วก็ค่อยๆจัดการให้มันดีมากยิ่งขึ้นนะครับในเรื่องต่างๆที่บังเกิดขึ้นเรามาดูกันว่าในห่วงช่วงนี้เรามีโชคในด้านไหนบ้างที่จะส่งเสริมในเรื่องของการเงินของตัวเรามากยิ่งขึ้นนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของโชคของเราในช่วงนี้ไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในเรื่องของธุรกิจของเราในเรื่องของการงานของตัวเราให้มีเงินมีทรัพย์มากขึ้นแต่มันก็เป็นในเรื่องของรูปแบบนะครับเป็นเรื่องของการตั้งในเรื่องของโปรเจกต์ต่างๆตั้งในเรื่องของงบต่างๆหาระดมทุนต่างๆหาคนมาช่วยเหลือของตัวเราซึ่งมันต้องใช้ทั้งแรงกายแรงใจมันยังก็ยังไม่ได้ถึงขั้นแบบ ได้ผลตอบรับในปัจจุบันแต่เป็นการลงทุนเพื่ออนาคตมากกว่าซึ่งมันต้องผ่านในเรื่องของความ วางแผนนะแรงใจของตัวเราความกล้าของเราซึ่งมันก็ไม่ได้ง่ายนะครับในการที่จะทำได้เลยแล้วก็ด้วยแรงใจของตัวเราในห่วงช่วงนี้ที่มันประสบปัญหาต่างๆก็ต้องมีกำลังใจที่จะทำให้มันบังเกิดความสำเร็จที่ดีมากยิ่งขึ้นแต่ก็ยังดีนะมันก็ยังมีในเรื่องของโชคในเรื่องของงานที่มันเข้ามาโชคในเรื่องของความสำเร็จที่จะบังเกิดขึ้นได้แต่มันก็ต้องอิงกับผู้คนอิงในเรื่องของกำลังใจของตัวเราเนี่ยให้มันมีโอกาสมากยิ่งขึ้นด้วยการกระทำนะครับอ่ะดูซิว่าในเรื่องของโชคของงานของตัวเราเนี่ยช่องทางการเงินตัวเรามาจากมามาจากทางไหนบ้างนะครับเราดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง อย่างที่บอกไปนะในเรื่องของช่องทางโชคของเราไพ่ขึ้นเป็นการเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนี่ไพ่ขึ้นเป็นการเริ่มต้นด้วยเช่นกันดังนั้นเนี่ยไอ้เรื่องของสิ่งที่มันเป็นช่องทางการเงินนะครับในเรื่องของสิ่งที่เราทำมันก็มาจากสิ่งที่เรามีอยู่แล้วนะความรู้ความสามารถที่มีอยู่แล้วแต่เราปิดกั้นปกปิดมันเอาไว้บางทีเราหลงลืมบางทีเราไม่มั่นใจในตัวเราว่าเอ้ยเราก็ก็ทำได้นะแต่เรามองว่าเราทำไม่ได้เพราะมันด้วย ความผิดพลาดมันด้วยอะไรหลายอย่างที่เราบังเกิดขึ้นในอดีตซึ่งเราอย่าเอาไปตัดสินนะอะไรที่ไม่ได้เราก็เรียนรู้เราก็ทำแล้วก็ตกผลึกตัวเองและเกิดการกระทำที่มันเริ่มต้นสิ่งใหม่ทำให้ในเรื่องความสำเร็จมันดีมากยิ่งขึ้นดังนั้นช่องทางต่างๆเนี่ยมันมาจากตัวเองด้วยนะมาจากการที่เราขวนขวายมาจากตามที่เรา ทำในสิ่งที่เราเป็นอยู่แล้วเนี่ยนำมาต่อยอดให้มันบังเกิดเงินบังเกิดทรัพย์มากขึ้นนะครับช่องทางต่อมาไพ่ขึ้นไปในเรื่องของช่องทางที่มากับการผู้คนนะผู้คนมาให้การสนับสนุนแล้วก็มาชักชวนตัวเรานะครับแต่ก็เป็นสิ่งที่มันยังเป็นการขายฝันอยู่นะครับมันยังไม่เชิงที่มันจะได้ แบบเต็มที่หรือได้เงินเลยแต่เป็นการที่เราต้องค่อยๆดูค่อยเป็นค่อยไปในช่องทางนี้ช่องทางนี้ให้เราดูดูไปก่อนนะอย่าเพิ่งไปอะไรจริงจังมากเมื่อมีคนมาเสนออะไรเพราะว่าหนึ่งคือจิตใจตัวเราไม่พร้อมแหละนะสองคือเราต้องมีการตรวจสอบอีกเยอะในเรื่องของอความแน่ชัดเรื่องของธุรกิจความแน่ชัดในเรื่องของการเงินที่มันจะได้ไม่ได้ก็ยังไม่มีใครรู้ดังนั้นแล้วเนี่ยมันต้องเกิดจากการศึกษาแล้วก็ดูหน้าดูหลังให้ดีไม่งั้นอยากจะเป็นการลงทุนไปลงแรงที่มันผิดที่ผิดทางอันนี้ก็ระวังให้ดีสิ่งที่เราเป็นคนโฟกัสคือสิ่งที่เรามีอยู่แล้วเราก็ทำให้มันเต็มที่มันก็ทำให้บังเกิดเงินเบิกทรัพย์แล้วก็ทำให้มันผ่านพ้นเรื่องราวร้ายๆในเรื่องของการเงินไปได้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ เรามาดูในเรื่องของข้อระวังนะครับเราควรระวังอะไรในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินได้บ้าง ไพ่คือว่าความทุกข์เนี่ยมันมักมากับความใจร้อนนะครับความทุกข์มักมาในเรื่องของการที่เราทำอะไรโดยไม่มีสติในการซื้อของก็ดีในการช้อปปิ้งก็ดีในการใช้เงินใช้จ่ายของตัวเราก็ดีหรือบางทีมันปิดกั้นไม่ใช้จ่ายแบบเป็นศูนย์เลยมันทำให้มันสุดโต่งไปด้านใดด้านหนึ่งเลยอันนี้ระวังให้ดีนะอะไรมากไปก็ไม่ดีอะไรน้อยไปก็ไม่ดีด้วยเช่นกันนะครับการที่เราไม่ใช้เงินเลยมันก็ค่อนข้างที่จะมีผลกระทบกับคนรอบข้างครอบครัวของเราตัวเราเองนะทำอะไรที่มันพอดีพอดีมีการจัดการจัดสรรการเงินของตัวเราให้ดีไม่งั้นเนี่ยมันก็จะทำให้เรา มันเหมือนภาวะวงเกินไปทุกข์เกินไปนะหรือใช้จ่ายมากเกินไปมันก็ไม่ใช่เป็นผลดีในเรื่องของความสมดุลในเรื่องของการเงินนั่นเองก็ต้องระวังให้ดีในเรื่องของการที่เราต้อง อยู่ในความพอดีเนี่ยดีที่สุดแล้วนะครับเราดูซิว่าในเรื่องของการสร้างแรงดึงดูดและการมูนะครับทำอย่างไรให้การเงินตัวเราเนี่ยมีความปังมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ในเรื่องของการสร้างแรงดึงดูดนะครับให้ขึ้นในเรื่องของปัญหามันเหมือนมันมาจากความกล้ามันมากับการที่เรามองอะไรแล้วให้มันคิดเป็นระบบแบบแผนนะครับไพ่ขึ้นว่าการที่เราคิดหวังสูงหวังไกลไม่ใช่เรื่องผิดนะครับแต่การที่เราคิดแล้วเราลงมือทำค่อยๆเป็นค่อยไปอย่าใจร้อนนะครับถึงแม้ว่าปัญหาอุปสรรคมันจะเยอะแต่มันขึ้นอยู่กับความเข้มแข็งทางจิตใจเข้มแข็งทางร่างกายเข้มแข็งทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะมีได้นะครับแล้วก็ต้อง balance ในเรื่องของจิตใจของตัวเราให้ดีไพ่ขึ้นเป็นสังสรรค์ไปถึงการหาความสุขให้กับตัวเองเอาไว้บ้างนะครับเพื่อจะมีกำลังใจเพื่อจะทำอะไรหลายอย่างให้มันเกิดความรู้สึกที่ดีมากขึ้นและเวลาสิ่งที่เรากระทำมันจะเป็นเหมือนการลงทุนกับเวลาลงทุนกับการกระทำมันจะบังเกิดผลให้เกิดผลสำเร็จที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับเมื่อเราได้มีการกระทำด้วยมีมีแรงใจที่ดีมีพลังใจที่เราสามารถที่จะทำได้เชื่อมั่นในความเป็นตัวเราให้มากยิ่งขึ้นในเรื่องของการมูนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของศาสตร์ความเชื่อนะครับ ในสิ่งแรกไพ่ขึ้นในเรื่องของการไหว้พระนะครับแล้วก็การที่เราไปขอพรนะไพ่ขึ้นเป็นพระหลักเมืองนะครับเราอยู่จังหวัดไหนไม่ว่าจะอยู่กรุงเทพมหานครไม่ว่าอยู่จังหวัดใดก็ตามนะลองไปไหว้พระหลักเมืองนะครับศาลหลักเมืองนั่นแหละในการที่จะขอพรในการที่จะเป็นหลักเป็นชัยนะครับในสิ่งที่มันติดขัดอยู่จังหวัดนี้นะขอให้พระหลักเมืองช่วยปกปักรักษาเปิดทางเปิดช่องทางการเงินเปิดทรัพย์ให้กับข้าพเจ้านะครับให้อุปสรรคต่างๆนานาเนี่ยให้คลี่คลายหายไปให้ดียิ่งขึ้นนะก็จะช่วยทำให้ปัญหาต่างๆมันดีขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมและรวมไปถึงกำลังใจของตัวเราด้วยนะครับแต่ไพ่ขึ้นอีกหนึ่งสิ่งอันนี้มันแล้วแต่บุคคลแล้วแต่ความเชื่อก็แล้วกันไม่บังคับนะครับไพ่ขึ้นเป็นสักยันต์นะก็เป็นเรื่องของคนที่อาจจะมาทางสายนี้ก็อาจจะไปเสริมดวงในด้านนี้ก็ได้หรือว่าใครมีอยู่แล้วก็อาจจะต้องมีการไหว้ครูบาอาจารย์เพิ่มเติมเหมือนมีการส่งกระแสพลังงานที่เฮ้ยคุณอาจจะไม่ค่อยได้ไปเกี่ยวกับการไหว้ครูในเรื่องของการสักยันต์หรือเปล่าครูบาอาจารย์ตรงนี้อาจจะมีอยู่จริงแล้วก็กำลังตามเราอยู่ทำให้ส่งผลในเรื่องของการเงินอันนี้ก็มีส่วนแต่ไม่ได้เป็นส่วนแบบเต็มร้อยเป็นส่วนแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าหากมีทำแล้วมันก็จะทำให้ งานของเราชีวิตของเรามันรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันแต่อะไรก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับปัจจุบันที่เราทำและมุ่งมั่นตั้งใจนะครับในเรื่องของการเงินมันจะค่อยๆดียิ่งขึ้นเมื่อเราแก้ไขปัญหาในสิ่งที่มันมีอยู่นั่นเองเป็นพลังใจให้นะครับ เรามาดูในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรเราบ้างนะครับในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินของเรา ในเรื่องของไพ่จะเตือนนะไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการปรับใจของตัวเราให้ดีในเรื่องของการจัดการการเงินให้มันเรียบร้อยจัดการการเงินให้มันสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นในเรื่องต่างๆที่มันยังประสบพบเจอเรื่องหลายๆอย่างมันต้องค่อยๆเป็นค่อยไปและมีการจัดการให้มันสมบูรณ์แบบให้มันดียิ่งขึ้นไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากบางสิ่งบางอย่างก็ต้องใช้เวลาในตัวของมันเองนะครับในเรื่องการจัดการก็อยู่ที่ว่าเราจะตั้งใจเราจะอดทนเราจะมุ่งมั่นแค่ไหนมากกว่าดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการเงินในห้องช่วงนี้อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องค่อยๆเป็นค่อยไปเรียนรู้ในสิ่งที่เป็นในปัจจุบันให้ดีก็แล้วกันนะครับก่อนที่เราจะไปดู หรือรู้เลขมงคลของเราที่จะส่งผลในเรื่องของชีวิตการเงินของตัวเราจะเป็นเลขอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะการเงินของตัวเราเป็นอย่างไรบ้างเพื่อเป็นพลังใจนะครับจะตอบทุกคอมเมนต์ ให้ทุกๆคอมเมนต์และเป็นพลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับขอบคุณครับ
เลขมงคลของชาวราศีกุมดูซิว่าเป็นเลขอะไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นเลขหกเลขศูนย์นะแล้วก็ขึ้นเป็นเลขหกเลขห้านะครับเลขหกเลขห้าแล้วก็เลขศูนย์เนี่ยเป็นเลขมงคลนะแล้วก็เป็นเลขที่ทำให้เราบริหารจัดการเรื่องปัญหาต่างๆนานาเนี่ยให้ขจัดอุปสรรคปัญหาไปได้นะครับแล้วก็พร้อมที่จะต่อสู้นะพร้อมที่จะขจัดอุปสรรคปัญหาต่างๆนะครับเมื่อมีเลขเหล่านี้ปัญหาต่างๆจะคลี่คลายหมดไปได้ด้วยเช่นกันนะครับเป็นเลขที่เสริมพลังงานจิตใจของตัวเราให้เราจดใส่กระดาษนะแล้วก็เอาไว้นะหลังโทรศัพท์ก็ได้นะครับหรือไว้ในกระเป๋าสตางค์ก็ได้ด้วยเช่นกันหรือทำวอลเปเปอร์ส่วนตัวของเราก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับ